สวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผม คุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วง มีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับรถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริงๆ และก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวันสองวันเรียบร้อยเลยนะฮะภายในหนึ่งวันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วงซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไรให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับวันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับ Suzuki Restore มาอีกแล้วนะครับโอ้โหหลายคนติดใจเป็นอย่างมากนะฮะที่ได้รถราคาที่ไม่แพงทนทานแล้ว restore มาแบบสวยกริบแบบนี้นะครับผมเรียกว่าแทบจะเป็นน้องๆมือหนึ่งเลยนะครับคะแนน เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกๆเลยนะมันเป็นยังไงนะครับคันนี้ restore มาจากศูนย์ Suzuki เลยนะฮะนี่แม้กระทั่งกระจกนะครับชิ้นดำด้านคือไม่มีการพ่นสีนะในตัวส่วนของชิ้นดำด้านแล้วที่สำคัญ Suzuki ไม่มีอะไหล่เทียมนะคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นนี่แท้หมดเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าอาจจะไม่มีสติกเกอร์ชิ้นนี้เท่านั้นเองนะครับผมอ่ะชุดสีนะครับผมเก็บงานมาให้ใหม่นะฮะมีรอยขนย้ายนิดนึงขอไปอ๋อเอาเอานิ้วลูบออกโอ้โหเงาแวบเลยเห็นไหมฮะเอานิ้วลูบออกปุ๊บเงาแวบเลยทำสี ทู เค อย่างดีติดโลโก้ใหม่น็อตใหม่นะครับสติกเกอร์เบิกอินโดนะฮะยางหน้าหลังนี่เบิกใหม่เลยนะครับผมของใหม่มือหนึ่งนะอ่ะล้อแม็กทำสี ทู เค สีสวยมากๆนะครับคุณผู้ชมดิสเบรกยังเหลืออยู่นะครับสะดุดบ้างเล็กน้อยนะฮะนี่คือดิสเบรกเดิมนะครับผมพ่นกันสนิมให้นะอ่ะก็เรียกได้ว่า restore มาค่อนข้างสวยนะครับลงสติกเกอร์ของ Suzuki แท้แต่ว่าอาจจะเบิกอินโดนะครับลายก็อาจจะแปลกตากันสักเล็กน้อยนะอ่ะนี่นะฮะสวยๆเลยนะครับผมนี่ด้านหลังนะฮะไม่มีแบบไม่มีก๊อปไม่มีแก๊ปนะครับแน่นหมดนะครับเช็คกิ๊บล็อกมาทั้งหมดนี่ชิ้นหลังเห็นไหมฮะเบิกใหม่เลยคุณผู้ชมครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอมีอายุมันก็เริ่มซีดนะครับพอเริ่มซีดเนี่ยก็อาจจะไม่สวยนี่แกเล่นเบิกใหม่หมดเลยนะครับผมนะอ่ะแล้วก็นี่ครับยางหลังก็ของใหม่มือหนึ่งคือคุณผู้ชมเอาไปเนี่ยใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมใช้ยาวๆได้ด้วยนะฮะในส่วนของแคร้งครับโช้คหลังเปลี่ยนใหม่ วาย เอส เอส แท้ของใหม่มือหนึ่งป้ายแดงนะครับอย่างที่บอกไปรถ restore ร้านนี้เนี่ยถ้าเกิดเขาดูแล้วมันเริ่มเสื่อมนะเขาเปลี่ยนเลยนะเขาไม่เน้นนิยมซ่อมนะครับผมแล้วก็แข้งค่อนข้างสะอาดนะครับขัดพ่นกันสนิมยิงทรายมาให้อย่างดีนะครับผมอ่ะก้านคันสตาร์ทเท้าโอ้โหแข็งนี่ แน่นมากนะครับ ยังอยู่นะครับผมนี่นะฮะโอ้โห ตัวเขี้ยวล็อกยังดีอยู่เลยนะครับ เก็บง่ายเปิดยาก <laughs> แต่มันข้อดีคืออะไรมันคือมันไม่กางออกมาดีดเด้งคนอื่นนะฮะอ่ะสปริงโอ้โหพี่แกเปลี่ยนสปริงใหม่เลยนะ ใหม่มากนะครับ ข้างใต้นี้เครื่องแห้งๆนะครับผมโอ้โห น่าใช้มากๆ กุญแจเปลี่ยนใหม่ทั้งเบ้าของแท้ นี่ฮะคุณผู้ชม ไม่มีการทำสีนะครับ แล้วดูเนี่ยฮะกุญแจเนี่ย ดอกใหม่ๆ เอากำไรจากไหนนะเออนะครับ เท่าที่สัมภาษณ์มาศูนย์แกก็บอกว่าเน้นให้ช่างมีงานนะครับ แล้วก็กำไรนิดๆหน่อยๆติดไปนวมเนาะเนี่ยกุญแจก็เบิกเบ้าใหม่นะครับ เพราะฉะนั้น โอ้โห นี่นะ ผมไม่กล้าแทงแรงเฉยๆนะ นี่มันแน่นมากฟิตเปี้ยทุกอย่างนะครับ fitting มาดีเลยนะครับอ่ะแล้วก็อันนี้เบาะเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีอะไรโอ้โหเปลี่ยนแม้กระทั่ง ซองแบตตรงนี้ก็เปลี่ยนเหรอ เออแจ๋วแฮะ นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเปลี่ยนอันนี้เดิมเนี่ยอันนี้จะมีริ้วรอย ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ แต่ว่าใครสนนะครับ มองไม่เห็นอยู่แล้วนะฮะ ตรงส่วนนี้ทำสีมาใหม่เรียบร้อยนะครับโอ้โหใช้ได้เลย นะครับผมเดี๋ยวมาดูเครื่องกันดีกว่าว่าเป็นไงกันบ้าง ตัวนี้เป็นเครื่องหัวฉีดนะคุณผู้ชม ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลนะครับ ว่าจะแบบเอ้ยเป็นคาบูหรือเปล่า นี่ เอฟ ไอ เห็นไหมไฟ engine ติดแล้วก็ดับไป เอฟ ไอ ย่อมาจาก Fuel Injection หรือว่าหัวฉีดนั่นเองนะ จับถ้อยเสียให้ดูนะครับ เครื่องเย็นๆนะ สตาร์ทรถกันหน่อย นี่ฮะ ทีเดียวติดครับ ไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยเลย แล้วคันเร่งคือนุ่มมากคุณผู้ชม นี่นะ อุ้ย นี่นะฮะควันขาวไม่มีนะอ่ะ นี่ อ่าร้อยยี่สิบห้าซีซีครับคุณผู้ชมครับ สวิตช์เป็นไงบ้างมาดู โอ้สวิตช์ยังนุ่มอยู่เลยอ่ะสวิตช์นี่น่าจะเปลี่ยนใหม่ด้วยมั้งเนี่ย feeling คือนุ่มมากนะครับ เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะ นี่โอ้โหติดครบหมดนะครับ ยกเว้นอันนี้ อันนี้น่าจะสวิตช์เดิมมีคราบหน่อยๆนะนี่ อันนี้ก็ได้สวิตช์เดิมนะครับอ่ะมาดูด้านนี้ ก้านเบรกน่าจะใหม่เลยมั้ง แน่นมากคุณผู้ชม ซ้ายขวา โอ้ นี่เสียง stopper ยังอยู่เลย ตักตักตักเห็นไหมฮะ สดมากครับคุณผู้ชมครับ ไฟหน้าโอ้มีกี่ดวงหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าดวงนะ รวมไฟหรี่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขาดดวงใดดวงหนึ่งไปก็ยังสว่างอยู่นะครับ แต่นี่ไม่ขาดครับ เปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อย แล้วอันนี้คือภายนอกนะที่ผมบรรยายสาธยายไปนะครับ ภายในมีอะไรรู้ไหม เม็ดใหม่ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ สายพานใหม่ กรองอากาศใหม่ ตรวจเช็คปั๊มติ๊กเรือนริงเร่งมาให้เรียบร้อย นะครับผมคืออยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานครับ ตัวนี้นะฮะ Skydrive หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับผมรองรับน้ำมัน เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า โซฮอล์มีคนใช้ ยี่สิบ ใช้งานได้ แต่แนะนำเป็น เก้าสิบห้า โซฮอล์ดีสุดนะครับผมนะอ่ะ อันเนี้ยผมเคยรีวิวไปสมัย ทำช่องแรก ๆ เลยนะครับ คือผมชอบพักเท้าของซูมากนะครับ ข้อดีของมันคืออะไร ถ้าเจอโต้เนี่ยเป็นช้อนไอติมนะครับ แต่ของ Skydrive ก็จะเป็นธรรมดาทั่วไป แต่มันยื่นลงมาแบบนี้ครับคุณผู้ชม ซึ่งในสมัยนี้หรือแม้กระทั่งรถรุ่นของค่ายของเขาเอง ก็ไม่ได้ทำแบบนี้แล้ว คือมันใหญ่แล้วมันเก้งก้างในความคิดของใครหลาย ๆ คนอาจจะดูว่ามันไม่สวย แต่ความเป็นจริงคืออะไรรู้ไหมครับ คือมันพับมาอย่างเงี้ยมันเป็นลวดลายของตัวรถด้วย แล้วเวลามันกางออกมานี่ยังแน่นๆอยู่เลยนะ อันนี้เดิมนะครับ น่าจะทำสีนะฮะ ก็ความเป็นจริงคือมันกางออกมาแล้วเนี่ย มันทำให้คนนั่งซ้อนนะครับ ช้อนขาลงมาได้ต่ำกว่าเดิม คุณลองนึกภาพว่าถ้าเกิดว่าต้องมาช้อนแล้วขามาอยู่ตรงนี้นึกถึง Mio Amore หรือไอ้ Mio ตัวเก่านะฮะ ท่านั่งนี่เหมือนลิงเลยนะ <laughs> คือยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยน่าเกลียดเลยนะครับ คือแบบขาชันเป็นลิงเลยนะฮะอ่าแต่ตัวเนี้ยคือมันเก็บสวยเอาลงมาก็กางลงมาข้างล่างได้อย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้งานได้ดีนะมากๆนะใช้งานได้แบบ คำนึงถึงผู้ใช้ แล้วรถซูเนี่ยเป็นอะไรที่ทนนะครับแล้วนึกคำนึงถึงคนใช้งานได้ดีมากๆ รูปทรงจะอวกาศอินดี้ยังไงก็แล้ว แต่แต่ฉันต้องใช้แล้วสบายนะครับ คุณดูนี่นะฮะในยุคนั้นนะครับใต้เบาะมันไม่กว้างทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสกูปปี้หรืออะไรก็แล้วแต่ใต้เบาะมันแทบใช้อะไรไม่ค่อยได้อยู่แล้ว แต่แขวนแกงตรงนี้และหัวเข่าเนี่ยผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเนี่ยหัวเข่าไม่ติดนะคุณผู้ชม นี่ให้ดูนะครับ นี่นะหัวเข่าไม่ติดและยังเหลือด้วยนะในสมัยนั้นเนี่ยที่ทำแบบนี้ได้น่าจะเป็น Yamaha ที ที เอ็กซ์ ครับที่ทำออกมาให้แนว stunt แต่ Yamaha ที ดี เอ็กซ์ คือเลิกหวังว่าจะมีกล่องอะไรพวกนี้ไปได้เลย ไม่มีครับใช้ไม่ได้แต่ Suzuki ตัวนี้ใช่ไหมฮะ แล้วข้างหลังเนี่ยเหลือด้วยนะ เหลือให้นั่งนะ เยอะเลยนะครับ ไม่ได้แบบว่านั่งแบบว่าถอยไปหลังๆเยอะๆไม่มีนะครับ เพราะตัวนี้เป็นตัวที่ผมใช้ขับไปมหาลัยครับ ผมใช้ทุกวันนะฮะก็เลยบอกว่ามันไม่มีไม่มีปัญหาจุกจิกเลยนะครับ ทนมากๆ แล้วที่สำคัญช่วงล่างคือมันดีสุดๆ ขี่นุ่มสุดๆเลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นช่วงล่างเนี่ยล้อได้เออโชโช้คด้านหน้ารู้สึกว่าจะเป็นค่ายโชว่าทำให้หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่รู้แต่ว่ามันนุ่มแบบนุ่มผิดหูผิดตาเลยคุณภาพตอนนั้นผิดหูผิดตากับเพื่อนบ้านเลยนะฮะอ่ะค่อนข้างดีทีเดียว ส่วนล้อแม็กแท้นะครับ ถ้าจะไม่ผิดก็เป็นของเอ็นไกนะครับ ก็ชั้นนำของโลกเลยนะฮะระดับแบบเทพๆเลยนะซูซูกิเดี๋ยวนั้นให้วัสดุมาแบบดีทุกอย่างจริงๆนะครับผม <laughs> แต่ว่ารูปทรงอินดี้นะครับ การทำตลาดอินดี้นิดนึงนะ ต้องเข้าใจเขาหน่อย แต่ของเนี่ยคุณภาพจริงๆ มาคุยเรื่องราคาต่อครับผมตัวนี้ผมขออนุญาตเปิดราคาแค่เพียง สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ได้ตัวท็อปล้อแม็กกลับไปนะคุณผู้ชมนะ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีฟรีหมด ถ่ายของเหลวตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดให้โช้คใหม่ยางใหม่นะครับผมสายพานใหม่ แบตเตอรี่ใหม่นะครับเม็ดใหม่กรองอากาศใหม่ restore ใหม่ทั้งคันสติกเกอร์สีล้ออะไรพวกนี้โหใหม่หมดเลยนะครับคุณผู้ชมเอาไปในราคาแค่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ผมบอกได้เลยคราวที่แล้วลงปุ๊บไปปั๊บนะครับไม่ถึง สิบห้า นาทีเลยด้วยซ้ำคันนี้จบให้ไวให้เร็วนะครับและสีสวยสีดำด้วยนะฮะรีบเลยนะครับผมโทรมาได้ที่ ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า จองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนครับคุณผู้ชมอยากขายรถอยาก turn รถนะครับอย่าเพิ่งขายใครถ้ายังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike รับรองจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะเรารับซื้อให้ราคาสูงรับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดู Suzuki Let's กันอีกคันดีกว่านะครับผมว่าจะสวยใสขนาดไหน restore มาดีขนาดไหนนะครับไปชมกันอาจมีเสียงกวนสักเล็กน้อยนะครับผมมีก่อสร้างกันนิดนึงนะครับมาพบกับ Suzuki Let's นะครับผมตัวนี้เป็นตัวท็อปล้อแม็กเลยนะครับผม restore ใหม่ทั้งคันเช่นเดียวกันนะครับก็คำว่า restore ของศูนย์นี้นะฮะคือชุดสีนะครับทำสีใหม่หมดเปลี่ยนสติ๊กเกอร์หรือแม้กระทั่งชุดสีดำด้านนะครับชุดสีดำด้านด้านในอย่างเงี้ย เปลี่ยนชิ้นใหม่เลยนะครับอันนี้รอยเท้าผมเองนะไปลองขี่ test นะครับเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่นะครับผมอ่าตรงไหนทำสีได้ทำสีนะฮะที่สำคัญเลยนะครับผมสายพานใหม่นะครับเม็ดใหม่กรองอากาศใหม่แบตเตอรี่ใหม่นะครับแคมเครื่องทำความสะอาดยิงทรายใหม่สวยกริบนะฮะยางหน้าหลังนะครับผมนี่ของใหม่มือหนึ่งป้ายแดงนะครับผมนี่มีแถบสีมีคลิปกลางยางให้เห็นชัดเจนนะครับชุดสีจับหลังใหม่หมดเลยนะครับทำสีใหม่เลยนี่แน่นๆเลยเห็นไหมครับไม่มีก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บเลยนะครับแล้วสีเป็น ทู เค ติดสติกเกอร์เดิมโรงงานนะครับเขาบอกแล้วว่า restore จากศูนย์เลยนะครับสวยใสใหม่กริบนะครับผมในราคาที่มันไม่แพงจับต้องได้และสวิตมาพร้อมใช้งานนะครับผมนะกระจกใหม่ก็ใหม่นะครับผมตัวนี้วิ่งมา หมื่นเจ็ดพัน โลนะฮะอ่ะแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่ารถ restore นะครับอย่าไปซีเรียสเรื่องเลขไมล์มันนะครับผมเพราะว่าเขาดูแล service มาให้ใหม่หมดเรียบร้อยแล้วทั้งภายนอกและภายในคุณดูนี่ฮะเหมือนกันเลยครับผมเปลี่ยนเบ้ากุญแจมาใหม่เลยนะครับแล้วเวลาเปลี่ยนเบ้าตรงนี้เขาต้องเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับนี่ซึ่งเดี๋ยวเราทำให้ดูนะครับโอ้แน่นๆฟิตๆเลยนะปึ๊บนี่ครับ อ่ะเปิดได้เรียบร้อยเลยนะครับผมอ่ะปิดไปก่อนนะกุญแจแท้ครบสองดอกนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า Suzuki ไม่มีอะไรเทียมนะครับนะใช้ของแท้เลยนะครับผมอ่ะคนนี้เครื่องดีนะครับ feeling การเบรกนุ่มมากเดี๋ยวให้ดูนี่ฮะ นี่เบรกนุ่มๆเรเบรกได้นะผ้าบงผ้าเบรกตัวเช็คมาให้เรียบร้อยถ้าหมดแกเปลี่ยนเลยนะครับนี่ฮะ ตรงนี้ stopper ยังนุ่มหนึบเลยนะครับลูกยงลูกยางเปลี่ยนมาหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ดีมากๆนะครับกระจกก็แบบเดิมๆนะครับผมนี่วิสัยทัศน์ดีอยู่แล้วนะครับไม่ค่อยสั่นด้วยนะอ่ะมาดูเครื่องยนต์กันดีกว่าเป็นไงกันบ้างเปิดปุ๊บ เอฟ ไอ รอดับ ปุ๊บอ่าอย่างเงี้ยถึงจะเรียกว่าปกตินะครับจับถ้อยเสียให้ดูนะอ่ะนี่ฮะให้ดูข้างใต้ ดูนะฮะโอ้โห ใหม่มากนะครับดูแลมาดีจริงๆนะครับแขวนข้างแขวนของด้านหน้าได้นะฮะใส่ของกระจุกกระจิกซ้ายขวาได้นะครับมาสตาร์ทกันเลยดีกว่า เห็นไหมฮะไม่บิดคันเร่งช่วยเลยนะครับผมมาดูควันขาวกัน แน่นๆ โหนี่รถขยื่นเลยนะฮะคือบิดแรงมากหนึ่งร้อยสิบห้าซีซีของ Suzuki เนี่ยเป็นอะไรที่โคตรโหดนะครับ feeling เวลาคุณขับเนี่ยคุณจะรู้สึกเหมือนหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะฮะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะใครเคยใช้ซูอยู่จะรู้นะครับไม่ได้อวยเกินจริงลองมาขับดูแล้วจะรู้นะฮะอ่ะนี่นะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเขาเลยเรียกกันว่าค่ายคนบ้านะครับคือมันมันบ้าดีเดือดจริงๆจริงๆประวัติมันมาจากนักแข่งคนหนึ่งนะครับที่ขับค่ายซูนะแบบบ้าๆเลยนะครับรถก็บ้าคนก็บ้านะฮะคือมันเป็นแบบตรงไหนมุดได้มุดมันเป็นลายที่แบบว่าคนปกติไม่น่าจะวิ่งกันเส้นนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือลีลาการขับขี่เขาค่อนข้างจะดุดันบ้าเหมือนคนบ้านะฮะอ่ะเขาก็เลยเรียกแบบนั้นขำๆกันไปนะครับผมแต่บอกเลยครับค่ายซูไม่ผิดหวัง มันทนอยากให้พังมันไม่พังนะครับแล้วซื้อแล้วค่อนข้างจบครับอ่ะจะบอกว่าคนที่ซื้อ Suzuki จากร้าน Wolfper Bike ไปนะไม่โดนลอยแพนะครับผม <laughs> บางทีแบบคุณซื้อมือหนึ่งที่อื่นเนี่ยอาจจะโดนลอยแพด้วยซ้ำแต่ของเราสามารถเบิกอะไหล่ได้นะครับมี contact ให้ซื้อเราแล้วซื้อได้ contact ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเบิกอะไหล่ได้นะครับอันไหนในแอปฟ้าแอปส้มมีก็เบิกได้นะครับหรือถ้าอันไหนไม่มีหาไม่ได้จริงๆนะครับถ้าเราก็เบิกได้ถ้าเป็นลูกค้าเราแล้วเนี่ยเราจะเรียกได้ว่าได้ contact ของเราไปด้วยนะครับคุณผู้ชมนะอ่ะตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่แล้วนะจะใหม่ขึ้นมาจากตัว Skydrive นะครับเป็น Leaf Motor นะฮะเบาอ่าประหยัดน้ำมันห้าสิบกว่าโลลิตรแต่เอาจริงๆนะใช้งานจริงไม่เคยถึงเลยนะอันนี้ก็ไม่ได้อวยเพราะว่าพูดกันด้วยความเป็นจริงนะครับผมว่าใช้กันจริงๆประมาณสี่สิบโลลิตรก็เก่งมากแล้วนะครับซูจะไม่ใช่ค่ายที่เน้นประหยัดน้ำมันที่สุดแต่เป็นค่ายที่ทนแล้วอะไหล่แบบคือใช้ของดีนะครับช่วงล่างได้แบบของโชว่ามานุ่มหนึบน้ำหนักเบานะครับพวกนี้เขาชูโรงเลยนะฮะว่าเทคโนโลยีของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแบบ เรียกว่าถึกและทนและเบานะฮะอ่ะโอเคนะครับผมตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเปิดราคากันไปนะรถ restore สีดำตัวท็อปล้อแม็กนะครับยางใหม่หน้าหลังกองใหม่เม็ดใหม่จะอะไรพวกนี้ใหม่หมดเลยนะครับแบตเตอรี่ใหม่นะครับผมคันนี้เปิดราคาไปแค่เพียง สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันได้เลยนะครับผมอ่ะราคานี้คันที่แล้วลงปุ๊บสิบกว่านาทีไปเช่นเดียวกันนะครับให้เร็วให้ไวเลยนะฮะรถ สองหมื่น กว่าบาทนะครับรีมาทั้งคันคุณคิดดูเอาเฉพาะชุดสีเนี่ยมันไม่มีของเทียมอยู่แล้วนะครับทำสีเปลี่ยนชุดสีนะครับทั้งสายพงสายพานนู่นนี่นั่นเบากุญแจยางใหม่นะครับเอาง่ายๆพวกนี้ service ดีอ่ะผมว่าเกือบมีเกือบหมื่นแล้วนะเฉพาะแค่แบบที่ service ไปนะแล้วคุณซื้อได้ในราคานี้ผมว่ามันโคตรคุ้มครับเพราะว่าถ้ารถเดิมๆเนี่ยมันก็สองต้นๆแล้วนะรุ่นนี้นะฮะอ่ะได้ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทรวมส่งให้ฟรี service ให้เรียบร้อยตรวจเช็คยี่สิบจุดเปลี่ยนทุกแทบจะทุกอย่างให้เรียบร้อยเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมบริการที่สองตัวบริการที่สองคือตรวจเช็คยี่สิบจุดแล้วเปลี่ยน service ของให้นะครับบริการที่สามรับประกันตัวเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง Wolfper Bike เองหนึ่งเดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามา service ได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวและซื้อเราได้ contact สั่งอะไรซูได้ด้วยนะครับผมนะห้ามช้าเด็ดขาดนะซูสองคันนี้ผมบอกได้เลยนะว่าระเบิดเถิดเทิงแน่นอนนะครับแชทแตกแน่นอนเพราะคราวที่แล้วลงไปเนี่ยไม่เกินยี่สิบนาทีกันเลยนะสิบกว่านาทีทั้งสองคันไปหมดเรียบร้อยนะครับแล้วนี่สีดำเข้ามาแล้วนะฮะให้เร็วให้ไวใครที่หาสีดำอยู่โทรมาได้เลยศูนย์หกสี่ หกสามหกสาม หกสามห้า ศูนย์หกสี่ หกสามหกสาม หกสามห้าอยากจะขายรถอยากจะ turn รถนึกถึงเรานะครับอย่าเพิ่งขายใครถ้ายังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike รับรองจะไม่ผิดหวังแน่นอนเราให้ราคาสูงรับซื้อถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัตินะครับผมนะรับรองสบายใจหายห่วงนะครับอ่ะโอเคนะครับผมวันนี้ลาไปเท่านี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ